พาชมสวนยางเล็กนะที่เพิ่งปลูกปีที่แล้วเนาะก็อายุประมาณปีห้าหกเดือน เดือนพฤษภาปีหกห้าปีที่แล้วก็เบิดฝนแล้วครับ ก็เริ่มต้องให้น้ำมันนะเนาะเบิดฝนแล้ว ดินเริ่มแห้งแล้ว ก็สิเริ่มให้น้ำแล้วครับบาดนี้ก็สิเริ่มให้น้ำแล้วโซลาร์เซลล์ต้องทำงานแล้วครับบาดนี้ให้ซุมื้อครับ เวลามันไปแก่แล้วมันจั่งสิถอดยอดเนาะนี่ก็สิเริ่มให้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกนะครับ เริ่มให้น้ำไปเรื่อยๆ จนพุ่นละ เมษาพฤษภาพุ่นละก็มากรีดยางแล้วแล้วก็ปล่อยน้ำให้ยางน้อยต่อครับ ก็เป็นความสุขของอ่าคนปลูกยางเนาะ เมื่อเห็นยางเติบใหญ่ เมื่อเห็นยางถอดยอดก็เลยสิรู้สึกแบบอ่ามีความสุขแบบอีกแบบหนึ่งของแบบบ้านๆ เมื่อเห็นยางถอดยอดก็แบบพอใจกับสิ่งที่เราลงมือกระทำลงมือเฮ็ดลงไปเนาะนี่ก็ใบเริ่มสีแก่ๆแล้ว คันมีน้ำนี่จักหน่อยก็สิถอดยอดเด้อครับก็ปลูกปีที่แล้ว เดือนพฤษภาเนาะ ปลูกแล้วก็เจาะบาดาลไปเลยนะครับ ปลูกแล้วก็เจาะบาดาลไปนำเลยก็วางระบบน้ำหยดเลยนะครับ ก็ลงทุนเติบอยู่ ทั้งๆที่แบบบ่ได้พร้อมปานใดดอกครับ ก็กัดแข้วใส่เอา เพราะว่าคิดว่ามันสิธรรมชาติต้นไม้แล้ว คันเราได้ปลูกได้ลงมือลงดินแล้ว มันก็สิมีใหญ่ไปหน้านะ ก็แบบบ่อยากเสียเสียโอกาสบ่อยากเสียดายเวลาเนาะ ก็คือว่าลงมือปลูกไปเลยดีกว่านะ บ่ต้องท่าว่าพร้อม ยังบ่ทันพร้อมเนาะ ก็คือ บ่อยากย้อนเวลาว่าโอ๊ยเสียดายเวลาเด้น่าสิปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะก็เลยบ่อยากให้คำนี้เกิดขึ้นกับเจ้าของเพราะว่า หลายๆอย่างที่แบบ เคยพลาดมาแล้วก็บ่อยากพลาดอีกนะครับ ก็เลยต้อง กัดแข้วใส่ลงทุนปลูกเลยนะครับ ปลูกแล้วก็เจาะบาดาล ใส่เลยนะครับ วางระบบน้ำหยดเลย ก็ รู้สึกว่าเป็นผลที่น่าพอใจ ผลที่น่าพอใจแบบ มากๆเลยนะครับ คันมาเบิ่งต้นยางแล้วเนาะ ต้นแบบโอ้ สองสามเมตรเลยนะครับ แล้วก็ ใบนี่ก็แบบ เหลื่อม คือแบบสมบูรณ์นะครับพันธุ์สองห้าหนึ่งเนาะใบมันสิออกใหญ่ๆ ก็ตัดหญ้าหญ้ายางไปนำก็รู้สึกว่าเออมันดูดีขึ้นเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับคนที่เข้ามารับชมเนาะ ก็ บ่ได้แสดงตัวก็บ่บ่ได้แสดงก็บ่เป็นหยังครับก็ขอบคุณหลายๆที่แบบ เข้ามารับชมเนาะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่แบบ เฮาเฮ็ดแล้วเฮาได้นะครับบ่ต้องท่าให้ไผเฮ็ดให้ครับ ขึ้นอยู่กับเฮา ลงมือกระทำลงมือเฮ็ดเอง บ่ต้องท่าว่าโอ้ยให้พ่อให้แม่ปลูกให้นะครับ เฮาเฮ็ดเองครับ เฮาก็ผ่านมาหลายสิ่งหลายอย่างล่ะ อายุก็เกินครึ่งคนแล้วไผก็ได้ คันบ่ลงมือเฮ็ดเองก็บ่ได้ครับ คันสี่สิบแล้วก็ จักสิไปเริ่มต้นตอนใดล่ะนะครับคันบ่เริ่มต้นตอนสี่สิบนี่ก็สิไปเริ่มต้นตอนห้าสิบนี่ก็ คือสิยากเนาะ คนเราก็ได้ สิไปเริ่มต้นตอนห้าสิบนี่ กว่าสิได้ ผลิตออกผลนี่ก็สิหกสิบนี่ก็บ่ไหวนะครับเพราะหกสิบนี่มันสิเป็น วัยเกษียณแล้วนะครับ มันสิไปเริ่มต้นตอนหกสิบเอ้ยเริ่มต้นตอนห้าสิบนี่ก็คือสิยากเนาะ การไผสิเฮ็ดหยังก็ ฟ้าวเฮ็ดตอนสี่สิบนี่ล่ะครับ ลงมือเฮ็ดเลย นะครับบ่ต้องท่าให้พร้อม ไม่ต้องรอให้ว่าเออให้พร้อมก่อนให้เบิดหนี้ก่อนหยังจั่งซี้ ครับ กัดแข้วใส่เลยลงทุนแนวอื่นก็ยังเฮ็ดอยู่ครับเป็นหนี้แนวอื่นก็ยังเป็นหนี้อยู่เนาะ เป็นหนี้ปลูกยาง สักอย่างหนึ่ง นี่บ่เสียหายนะครับมีแต่สิได้ ก็ลองไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะเห็นแต่คนอื่นไลฟ์สดไลฟ์สดว่าเก็บชั่วโมง เก็บชั่วโมงบ่เก็บนาทีเนาะ ก็บ่เคยไลฟ์สดอะนะครับก็ลองไลฟ์สดเบิ่งเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ คนที่เข้ามารับชมเนาะ แปลงนี้ก็ปลูกไป ปีที่แล้วเนาะ เดือนพฤษภาหกห้า นะครับ เนื้อที่หกไร่พันสองห้าหนึ่งครับ พันสองห้าหนึ่งก็สิประมาณอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าต้นนี่นะครับ สี่ร้อยกว่าต้น สี่ร้อยกว่าต้นนี่ก็ เจาะบาดาลพร้อมเลยนะครับ ก็ที่ สังเกตเบิ่งแล้วเปอร์เซ็นต์รอดนี่สูงครับเปอร์เซ็นต์รอดนี่สูง ก็เพราะว่าปีที่แล้วเจาะบาดาลแล้วก็วางน้ำหยดไปนี่คือ ผ่านหน้าแล้ง ไปได้แบบ มันตายน้อยน่ะนะ เออ ก็สิตายอยู่ประมาณ บ่เกินสิบ สิบต้นนะครับบ่เกินสิบต้น แต่ว่าแปลง ทางพู้นครับทางเดี๋ยวให้เบิ่งไปอีกทางพู้นเนาะแปลงอีกแปลงหนึ่งหกไร่เอ้ยห้าไร่ครับทาง พู้นละ ไอ้หลัง ไอ้ หลังยางยางแปลงที่กรีดแล้วนี่ลงไปพู้นนี่ อ่า อันนั้นก็บ่ได้วางระบบน้ำหยดน่ะนะครับ ก็คือมันสิตายหลายน่ะนะ ตายตายเป็นแบบโอ้โหเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเลยนะภาษาอีสานว่าเป็นเวิ้งเนาะแต่ว่าภาษาไทยนี่คือหมายถึงว่า มัน ตายเรียบประมาณนั้นแล้วกันเนาะเออมันตายหลาย นะครับ เพราะว่ามัน คือว่ามันบ่ได้วางแผนไว้แต่แรกนะครับ บ่ได้วางแผนไว้แต่แรกอันนี้เป็นยาง ที่กรีดแล้วนะครับที่กรีดแล้วประมาณ อ่า ก็ประมาณ กรีดได้ปีใดล่ะ ขึ้นมากรีดยางประมาณปีห้าหกเนาะพันสองห้าหนึ่งนะครับ กรีดได้ประมาณหกเจ็ดปีครับ อันนี้ประมาณเนื้อที่แปดไร่เนาะเนื้อที่แปดไร่แล้วก็ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าคิดว่า มันสิอายุยางนี่สิประมาณจัก เอ่อประมาณยี่สิบปีนั่นแหละครับเวลาเราเก็บผลผลิตแล้วนะครับ เราก็ต้องหาปลูกเพิ่มนะครับหาปลูกเพิ่ม ครับ เนื้อที่ทางพู้นก็เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปไป อ่ารีวิวอีกนะครับว่า มันมีข้อผิดพลาดบ่อนใดแหน่เนาะที่ปลูกแล้วบ่ได้เจาะบาดาล คือว่าอยากเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่ามันพลาดบ่อนใดเนาะ เออแล้วก็ตัวนี้ก็ ที่ ปลูกมานี่ มันดีบ่อนใดกับการเราแบบวางระบบน้ำหยดเนาะ ตัวนี้ก็รู้สึกว่า perfect ในใจนะครับ เพอร์เฟกต์ในใจเลยว่าเราได้วางแผนถูกต้องแล้วนะครับ กับการที่เราวางวางระบบน้ำหยดตั้งแต่แรกนะ ก็ลงทุนเจาะบาดาลเดินสายน้ำหยด ก็เบิดงบหลายหมื่นอยู่ครับ แต่ละแปลงนี่ก็ได้ เพราะว่าต้องซื้อซื้อท่อ พี อี มานำอะนะ ซื้อท่อ พี อี มาแล้วก็วางสายเมนเนาะ วางสายเมน แล้วก็ซื้อพวกเอ่อ ขอต่อนะครับ หลายๆอย่างนี่ล่ะ ก็ลงทุนไปก็ หลายหมื่นอยู่ แต่ก็ถือว่าคุ้มกับการที่เราลงทุนไปอยู่ เพราะว่าเบิ่งต้นยางแล้วนี่คือ เอ่อมันภูมิใจเนาะ ภูมิใจ อันนี้ก็ปลูกไว้ เพื่อลูกเพื่อเต้านะครับ คันเจ้าของอายุยืนก็สิได้กรีดต่ออีกเนาะ แต่ว่าลึกๆก็คือปลูกให้ลูกครับ เฮ็ดไว้ลูก เพราะว่าของเจ้าของนี่ก็คิดว่าพอแล้วล่ะ อันนี้ก็เพื่อไว้ให้ลูก เนื้อที่ประมาณหกไร่เนาะ เนื้อที่หกไร่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าต้นนะครับ ปลูกระยะห่าง อ่า สามคูณเจ็ดเนาะ สามคูณเจ็ด ก็มีบางแถวที่เป็นหกคูณสามบางเนาะ ก็เดี๋ยวขอจบการไลฟ์ไว้แค่นี้เนาะ อันนี้เป็นการทดลองไลฟ์สดครั้งแรกเด้อครับ ก็พอบ่เคยทดลองไลฟ์สดนั่นนะ ก็เลยอยากลองเบิ่งว่า อ่า ข้อดีของการไลฟ์สดนะมันเป็นจั่งใดเนาะ อ่า อันนี้ก็ให้เบิ่ง ภาพรวมๆนะครับ ภาพรวมๆของ สวนยางนะครับ อูข้าวอูน้ำ อูข้าวอูน้ำปลูกไว้ตั้งแต่สมัยอยู่กรุงเทพพู้นล่ะครับ ตั้งแต่ ปีห้าสามเนาะ ปลูกไว้ตั้งแต่อยู่กรุงเทพ แล้วก็ขึ้นมาอยู่บ้าน ปีห้าหกก็ได้กรีดยางต่อนะครับ ก็เดี๋ยวสิไป เปิด น้ำต่อนะครับ เปิดน้ำให้ยางต่อ จั่งซี้สู่เช้าสู่เช้าล่ะครับ อ่า เดี๋ยวขอจบการไลฟ์ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเปิดน้ำมัน แดดแรงเลย โซลาร์เซลล์สองแผ่นเนาะ อ่าเดี๋ยวขอจบไลฟ์แค่นี้เด้อครับ